สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่พี่น้อง ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ทีมงานหอบสาดโอนต้นศิลป์ของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยดักรวยมาก ผู้เกิดมามีกรรมดำแต่สวยนี่แหละค่ะ โอ้ย ลูกสาวฮ้อง มื้อนี้เจอกันกับตอนเช้าๆ วันอาทิตย์ ข่อยก็ตื่นตั้งแต่ 6 โมงครึ่งพุ้นเด้ค่ะ ตอนนี้ก็ 8 โมงครึ่ง ข่อยก็ตื่นขึ้นมา 6 โมงครึ่ง ก็หอบสาดไปเบิ่งคลิปของเพื่อนๆ เนาะค่ะ แล้วก็ลงไปทำความสะอาดห้องน้ำค่ะพี่น้อง ไปทำความสะอาดห้องน้ำ ปัดกวาดเช็ดถูขัดทุกอันทุกอย่างล่ะค่ะ ไปค่ะ ข่อยสิพาไปเบิ่ง ช่วงที่ทำความสะอาดบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเด้อค่ะ ฟ้าวแหมค่ะ ย้านลูกตื่น ลูกสาวเพิ่นนอน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของผู้เฒ่าพิการเนาะค่ะ ผู้ป่วยพิการเนาะค่ะเนาะ ไปบัดนี้เฮา อันนี้ก็เป็นบอลค่ะ เอามาไว้ให้ลูกค้าหยอดตู้ เก็บเงินไว้ให้ลูกสาว เคยถืกลักไปแล้วเทื่อนึงเด้อค่ะ โอ้ สองเทื่อ นี่ละเทื่อที่สาม โอ้ เทื่อที่สามบ่ทันได้ถืกลัก เราก็ลงมาชั้นล่างนะคะ มันเป็นหลอนๆ แหมพี่น้อง นี่ขนาด 8 โมงครึ่งเด้อค่ะ เจ้าคิดเอาตอนข่อยมาเฮ็ดตอน 6 โมงครึ่งอะ มืดอึคือ เป็นตาย้าน ตาย้านเด้พี่น้อง มาข่อยสิเว้าเรื่องหลอนให้ฟัง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำแม่ญิงเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะข่อยอะ เปิดไฟก่อนเด้อพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันของเมียฝรั่ง สวยและรวยมากเช่นฉัน ตื่นขึ้นมาก็มาขัดห้องน้ำ ใส่เสื้อกล้ามแดงแรงฤทธิ์นะคะ สู้ตายค่ะ <laughs> ตื่นขึ้นมาทุกเช้าก็ต้องมาขัดทำความสะอาด เก็บกระดาษทิชชู่ไปถิ่มเบิดล่ะค่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ มันเป็นร้านของเฮาเนาะพี่น้อง จ้างเขาหลายก็แพง อยู่ซื่อๆ เลี้ยงลูกไปนำก็เปล่าประโยชน์ ออกจากห้องน้ำแม่ญิงก็เป็นห้องน้ำผู้ชายพุ้นน่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่งประตูผ่านทะลุมิติ บ่อนอันผ้าม่านสีน้ำเงินนั่นแหม มันเป็นหลอนๆ เด้พี่น้อง ข่อยเคยเว้าเรื่องหลอนค้างไว้เนาะค่ะเนาะ หั่นละ อันนั้นก็เป็นห้องเก็บโตนักกีฬานักฟุตบอลเด้พี่น้อง มันเป็นหลอนๆ ข่อยว่ามันเป็นคือจั่งโรงบาลฮ้างแหมพี่น้อง แล้วเบิ่ง เป็นคือจั่งคนเหลียวเบิ่งข่อยอยู่บ่เซานี่ มาข่อยสิเว้าเรื่องหลอนให้ฟัง ตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็มาทำความสะอาดแต่เช้า ข่อยก็ขัดอันห้องน้ำแม่ญิงไว้เด้ค่ะ บัดทีนี้ข่อยได้ยินเสียงกดห้องน้ำชักโครกผู้ชายครวกบัดหนึ่ง ข่อยก็บ่ได้เอะใจอีหยัง ข่อยคิดว่าแต่คนมาใช้ เพราะว่าสิมีพนักงานเพิ่นมาทำความสะอาดอันสนามฟุตบอลอยู่บ่เซา เพิ่นอาจสิมาใช้เนาะค่ะ ข่อยก็เลยบ่ได้เอะใจ ข่อยก็ขัดห้องน้ำไปต่อ บัดทีนี้ข่อยได้ยินเสียงครวกครั้งที่สอง ข่อยก็เลยออกไปส่องเบิ่ง บ่มีไผจักคนพี่น้อง ประตูห้องน้ำก็ปิด ข่อยก็แล่นอาดลาดเลยล่ะค่ะ ข่อยก็ถิ่มเครื่องทำความสะอาดได้ ข่อยก็แล่น 4 คูณ 100 เลยค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ มันก็เป็นตาย้านอีหลีเด้ เอาไว้ส่ำนี้แล้วข่อยสิมาเว้าสู่ฟังใหม่ค่ะ สิไปทานเส้นไสอีก สิไปเต้นทางไหนอีก
บิน
ใส่ลูก
บิน
โฟเกล นกบิน หล่าจะไปเบิ่งนกติลูก บอกพ่อแล้วหล่าจะไปเลาะจักคราวกันเร็ว เช้าๆ ป๊าป๊ากัน บ๊ายบายป๊าป๊ากัน เอาบอกพ่อแหม อย่าฟ้าว จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บก่อน <laughs> เออ จุ๊บ ฮักพ่อนำ ฮักพ่อแบบใด โอ้ ฮักพ่อแบบนั้นติ โอ้ ป้าจี๊ดพ่อหยัง โอ้ย สิไปหม่ำนมพ่อจังใด ป้าจี๊ดพ่อเบิ่ง โอ้ย ป้าจี๊ด ป้าจี๊ดพ่อก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ แม่เอาเค้กเสิร์ฟให้นี่แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย เก่งมากๆ เลย เอาลูก เอา แม่ให้ละ เอานี่ ไป ค่ะ ไปหาพ่อไป วันนี้พ่อเจ้าก็ยืน เสียเข้าในเอาหำออกนอก จกถุงบูอยู่พุ้น มันด่าดำคำเครียดจะเท้า ยืนเสียเข้าในจกถุงบู เสียเข้าในเอาหำออกนอกนี่ล่ะสามีข่อยอะ พาลูกสาวไปเลาะกันค่ะ บรรยากาศดีมากๆ บ่เอาดอกบานนั่นนะ ไปค่อยๆ ย่าง มันสิตกบันไดห้องน้ำเลยลูก ไป พาป๊าป๊าออกไปเลาะสูดอากาศบริสุทธิ์เร็วๆ บ่แม่นผักดอกลูก มันกินบ่ได้ดอก มีแต่ผักอย่างเดียวเลยลูกข่อยอะ บ่แม่นผักลูก ปักพะนะนางว่า ไปเบิ่งดอกกุหลาบมาแล้วนี่ มา มานี่ ว้าว มันสวยมากๆ เลยนี่ บ่ได้เอาน้ำมาหดดอกกุหลาบเด้นี่ ปลูกตามแล้งตามยถากรรมนางก็ยังออกดอกให้อยู่พี่น้อง ดอกใหญ่คักพุ้นน่ะ โอ้ แม่นหยัง คือเสียงดังโวยวายแท้คะ หลายเอาดอกกุหลาบเลยลูก ไปเบิ่งดอกกุหลาบเลยนั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทีมงานหอบสาดโอนต้นศิลป์ เจอกันมื้อนี้หลังจากที่ข่อยทำความสะอาดแล้วล่ะค่ะ อ๋อ ลูกสาว เอ้ย หลังจากที่ข่อยทำความสะอาดห้องน้ำห้องนม เว้าเรื่องหลอนสู่ฟังแล้วนั่นล่ะค่ะ ก็ได้ไปไดร์ผมเรียบร้อย แต่งตัวสวย เขียนคิ้วเขียนตา ขี้โผกะใหญ่อ่างลางอยู่นี่ พาลูกสาวออกมาเลาะค่ะ มื้อนี้บ่มีแดดเด้ มีอยู่แต่ว่าแดดบ่จ้าค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ข่อยสวยขึ้นมากๆ เลย ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ใส่ละอีหล่าน้อย ได้ใส่เบิ่งภาพบรรยากาศอีหล่าน้อยค่ะ มาเห็นแต่แม่หลาย สิเบื่อสิเซ็งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยลูกแม่ ใส่ลูก โอป้าพุ่น โอป้าพุ่น โอป้าเอ้ยพุ่น โอป้าแม่ล่ะพุ่น ทางพุ่นพุ่นพุ่น ยิ้มหวานหรือยัง โอ้ย บ่สิยิ้มหวานแม่ <laughs> ลูกสาวหาเก็บผัก ดอกเหลืองๆ อะ ดอกหูแมวเด้อค่ะ เอาไปตำกินแซ่บๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ลูกสาวข่อยก็ย่างเซลฟี่โซตายอยู่นี่ เมรีนา เมรีนา อาม่ายะ อาม่า ฮัลโหล เขาเจ้าปั่นจักรยานค่ะ มาเร็วๆ ลูก นางก็ว่าอาม่าพะนะ โอมาเนาะค่ะเนาะ นางเว้าโอมาบ่ได้ นางก็ว่าอาม่า เพิ่นว่า โอมาก็คือคุณตา เออ คือคุณยายนั่นล่ะค่ะ ส่วนโอปาก็คือคุณตา คุณปู่หั่นล่ะ เนี่ยดอกอันสีเหลืองๆ อันดอกอันหูแมวเด้อค่ะ เอาเซลฟี่ไปลูกไป <laughs> ช่วงนี้ก็พยายามหอบสาดไปบ้านนั่นบ้านนี้อยู่เด้อค่ะ เรื่องหลอนนั่นเป็นเรื่องจริงเด้พี่น้อง บ่แม่นข่อยเว้ามโนขึ้นมาเด้ค่ะ ผู้ใดบ่เชื่อก็จั่งว่าแหละเนาะ ต้องเจอกับตัวเองจั่งค่อยสิเชื่อเรื่องแบบนี้ พุ้นน่ะ อุ้ย ผักหูแมวหลายนะคะพี่น้อง เดี๋ยวฉันสิพาลูกหลอยเก็บก่อนนี่ มันออกหลายเด้อพุ้นน่ะ มื้อวานนี้ตอนค่ำๆ ข่อยไปเก็บผักหูแมวกับลูกสาว จั่งใดล่ะมาบ้านแล้วว่าเห็นบักเห็บไต่ขาข่อยแหมพี่น้อง เออ บักเห็บตัวหนึ่งข่อยก็ฟ้าวพาลูกไปอาบน้ำออก ผัวก็จ่มแน่บัดนี้ นั่น พาลูกเลาะไปเลาะมา บัดพาผัวจ่ม อันพาจ่มให้ผัวแล้วบัดนี้ เออ ลาวว่าบักเห็บมันหลายช่วงนี้นะ ฉันว่าบ่ให้เธอไปเล่นสนามหญ้าพะนะ บ่ไปจั่งใด ข่อยก็ถือโอกาสไปหาเก็บผักนำเนาะ พุ้นน่ะ จักว่าได้ไม้เซลฟี่ จักว่าได้ก้อนหิน ย่างตากแดดแม่ แม่เบิดมื้อก็ลูกสันนี่แหละค่ะ อีหลีเด้พี่น้อง นางย่างเบิดมื้ออีหลีเด้ ตากแดดแม่ แมบอยู่มื้อใดอะนะ พุ้นน่ะ เก็บก้อนหินไปถิ่มนะคะ โอ้ย คิดฮอดบ้านอยู่เด้พี่น้อง เห็นฮ่มจั่งซี้ก็คิดฮอดอดีตเนาะ คิดฮอดสมัยเป็นสาวส่ำน้อย เลี้ยงงัวเป็นฝูงพุ้นนะคะ สันนั่นน่ะเป็นสาวเลี้ยงงัวนะคะ ปล่อยงัวออกไปเลี้ยงอยู่ท่งนา สมัยตะกี้ 20 กว่าปีเนี่ย มันบ่มีป่าอ้อยหลายคือซุมื้อนี้เนาะ บ่มีป่าอ้อยป่ามันคือซุมื้อนี้ มีแต่เฮ็ดนาแหมค่ะ เบิดจากหน้าเฮ็ดนาจั่งซี้กะ เขาเจ้าก็ปล่อยท่งนาไว้ ก็ปล่อยงัวออกไปเลี้ยงเด้อ บัดนี้ข่อยหั่นน่ะ ห่อข้าวไปกิน โอ้ย ไปหาเก็บยอดผักบุ้งอยู่ท่งนากิน ห่อปลาแดกบองไปก็แล้วเด้อ หาลางเทื่อนี่ ไปตำบักหุ่งอยู่ท่งนาเด้ค่ะ เพราะว่าอั่นกระท่อมเถียงนาจั่งซี้ เพิ่นก็สิมีเครื่องตำบักหุ่งช่วงเพิ่นมาลงนาเนาะ บัดนี้เพิ่นไปบ้านเพิ่นก็บ่ได้เก็บขึ้นไปบ้าน ตุข่อยไปเลี้ยงงัวจั่งซี้กะ ไปหาเก็บบักหุ่งอยู่ท่งนานั่นล่ะค่ะ บ้านเฮาเพิ่นสิปลูกบักหุ่งอยู่นาไว้ ปลูกบักพริกไว้เนาะค่ะ พากันไปหาตำบักหุ่งอยู่กระท่อม งัวก็กินน้ำ ช่วงบ่ายๆ งัวก็กินน้ำ ก็นอนเว็น แล้วบัดนี้ก็ไปเคี่ยวเอี้ยง ก็โหยหาอดีตอยู่ค่ะ ไม้เซลฟี่หนีบมือแล้วบัดนี้ ก็โหยหาอดีตอยู่เด้อค่ะ ดิ้นรนออกจากบ้านเพื่อที่จะหาทางกลับบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> เจ็บแล้วก็เอิ้นหาป้าเต็มติ แม่อยู่นี่บ่เอิ้นหาแม่นะคะ ไม้เซลฟี่หนีบมือลูกเอิ้นหาป้าเต็มพะนะ โอ้ ป้าเต็มบ่อยู่ ป้าเต็มบ่อยู่อะล่ะ เอิ้นป้าเต็มนี่ล่ะ เออ ป้าเต็มมาเบิ่ง มาเบิ่งหลานนี่ นี่ล่ะ เจ็บมือนี่ เอายางมัดผมหลุดใส่สาว เดี๋ยวจะได้พาลูกเล่นมางองมาแงกนำหมู่นี่ก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะเด้อ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บแม่ลูก จุ๊บ เออ จั่งซั่นนี่แม่ โอ้ย คนเก่งของแม่นี่แม่ พาลูกเข้ามาบ้านค่ะ ลูกสาวอยากได้บอล อีพ่อตามใจ ข่อยว่าบ่ให้ บ่ให้ เออ เอา มีลูกสาวเดียวเนาะพี่น้อง ว้าว นั่นลูกบอลตกมาแล้วลูก ใส่ลูกบอลอยู่ไส เพิ่นจะเห็นบ่คะ ใส่ลูกบอลอยู่ไสลูก โอ้ นางฮู้บ่ <laughs> โอ้ มือนี่น้อยมาจกดีแท้ สิพาไปหาขุดอีปูก็ไปหากบกันนะ มือนี่น้อยจกดีคัก
โอ้ย
<laughs> ใส่มาให้แม่เบิ่งเบิ่ง ได้บอลอีหยัง ใส่ได้รางวัลอีหยัง ว้า ได้ลูกบอลน้อยได้นั่นตัวนั้น ว้าว ขอบคุณค่ะพ่อก่อน ขอบคุณค่ะพ่อก่อนเร็วๆ โอ้ย ว่าซั่น ได้ลูกบอลแล้วไปไผไปมันเลยบัดนี้ เช้าๆ ก่อน บ๊ายบาย เช้าๆ ก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ บ่จุ๊บ ออกไปหาพ่ออีกแล้วพุ้น